เอาพร้อมแล้วตีซื้อว่าจังไหนก็
หมู่เก้าครับหมู่เก้า
อาโมเก้าแล้วมีราคาบ่สองสองห้าหมู่เก้าสองสองห้าขอให้โชคดีหนึ่งสองสามปล่อยครับจ้าควันไปอยู่อย่าดึงเจ้าของลงมาเด้อหมู่เก้าเอาหาจะโกงนิดนึงหมู่เก้าแต่ว่าหาจะโกงนิดนึงอาจจะน้อยใครแรงไปน้องเสียงตัวนี้อยากแหบอยู่เพราะว่าเพราะว่างก็สูงงานหนักอยู่ไปน้องจะน้อยข้อกระห้อนดอกเสียงกระสิมาเอาควันมาแล้วก็พักหวังก็เบาอยู่ไปนั่งหมู่เก้าแต่ว่าหาจะโกงเด้อใส่หัวพลิกวนช้าๆ
โอ้วางได้สูงคักว่า
เออสูงขังว่ะ
เออ
เนาะ
วางห่างได้สูงคักเลย
เอาเอาเล่งเล่งดีๆเล่งดีๆจะรู้
หางน้อยมันอาศัยอัน
เออมันขึ้นได้
มันอาศัยอันมันเบา
เออ
เออมันเบาอยู่คนนี้มัน
ฟ้าขาวจางๆพื้นเดียวนั่นแหละพี่น้อง
เบิ่งเลยหัวหน้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่หัวพี่คนสาวพวกผมก็เบาอยู่หรอกเผาเกือบหมดเลยเด้อ
ป้าโต
ใส่หัวพี่วนพี่วนลงมาตลอดหางโกงโค้งนงตรงไฟโตนกินนั่นแหละพี่น้องตรงไฟโตนกินนั่นแหละหางโกงโค้งน่งเลย
มีสิทธิ์ขาดได้เลยมันห่างน้อยครับคนนี้
เนาะหางน้อยๆพี่
ห่างน้อยๆ
ไว้เขาไม่เห็นดอกคุณผู้คุณเบิ่งคุณก็เห็น
เห็นแล้วเพิ่นมีกล่องนะ โอ้เข่าแสงเราเว้ย
เมื่อกรรมการน่ะนะครับเพิ่นตาเป้าซี่ไปว่า
แต่ว่าไปทางด้านทิศตะวันออกพี่น้องทางด้านทิศตะวันออกนี่
แสงเขาแสงเขาแสง
เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แล้วละร้อยห้าสิบผ่านไป